สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านโลซาวแอนด์ฟิล์มโลตัสมีนบุรีนะครับ วันนี้อยู่กับรถเบนซ์ ซี สองร้อย ครับผม วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นฟิล์มเซรามิก อาร์ ทู นะครับ ตัวซีรีส์เจ็ด เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่ยอดฮิตในตอนนี้ครับของร้านเรานะครับ ที่ร้านเราเป็นตัวยอดฮิตครับขายดีมากครับตัวนี้ นี่ครับมอง มองจากนอกเข้าไปครับ ไม่เห็นเลยครับมืดตึ๊บเลยครับ เนี่ยครับอ่าลองเอากล้องมาส่องใกล้ๆครับ เนี่ยครับไม่เห็นเลยครับมืดมากครับ อ่าเลย แต่ว่ามืดอย่างนี้ก็ Easy Pass ก็ผ่านได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผ่านได้หรือไม่ได้ครับอ่าครับเดี๋ยวพาเข้ามาดูความชัดความเคลียร์ภายในรถครับ เนี่ยครับ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประตูครับบานหน้า หกสิบ ครับ อ่าดูครับใสชัดเคลียร์มากครับ กลางคืนนี่ครับนี่เหมือนว่าไม่ได้ติดฟิล์มเลยครับใสมากครับ เดินดูรอบๆเลยครับบานหลังเนี่ยครับแปดสิบครับนี่ครับข้างนอกมืดตื้อเลย มองไม่เห็นครับภายในรถ โอเคครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ข้างโลตัสมีนบุรีซอยที่สองซ้ายมือครับผมครับ